วันนี้พี่หมอน้ำหวานขออนุญาตเปิดดวงการเงินสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ และนี่จะเป็นดวงของคุณนะคะ ดวงของคุณในเร็วๆนี้ ดวงการเงินของคุณในเร็วๆนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้ว พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไป มาดูกันค่ะ ดวงการเงินเป็นอย่างไร พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ดวงการเงินของคุณในช่วงเร็วๆนี้นะ3ใบก็แล้วกัน ไพ่ขึ้นแบบนี้ค่ะ ใบแรก ดวงการเงินของคุณว้าว ความสำเร็จ Eight of the World ความสำเร็จโชคลาภการเงิน แปลว่าใครที่ผ่านมาเห็นนี้คลิปนี้คุณจะมีความสำเร็จทางด้านการเงินจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามา บางคนอยากปลดหนี้จะได้ปลดหนี้ บางคนอาจจะมีโชคลาภรางวัลใหญ่ๆถึงขั้นได้ตุ้มแล้วปลดหนี้เลยนะคะ ไพ่ชุดนี้ความสำเร็จแห่งการเงินเนี่ยบอกว่าคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างแน่นอนนะ มาดูใบที่2กัน ว้าว เงินจะเข้ามาในมือคุณไพ่6เหรียญคุณจะมีเงินเข้ามา คุณรอคอยเงินสำเร็จ ตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จ อยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จ มีหนี้สินคุณจะหมดหนี้ อยากถูกรางวัลใหญ่ๆ คุณจะมีโอกาสที่จะได้ถูกรางวัลใหญ่ๆ อย่างแน่นอน แล้วไม่ได้รางวัลใหญ่ๆ หลักหมื่นหลักแสนนะ หลักล้านเลยทีเดียว นะคะ บอกเลยว่าดวงดีพลังงานดีพลังงานปังมาก ดวงดีที่สุดนะคะ มาดูใบสุดท้ายกัน ว้าว The Sun โอ้ my god The Sun ก็บอกแล้วว่าเป็นความโชคดีที่สุด แล้ววันนี้มาเปิดดวงการเงินอีก หัวข้อดวงการเงินรับไพ่ใบนี้ขึ้นมาแปลว่า คุณจะมีความโชคดีที่สุดรับไพ่ The Sun มาคู่กับใบนี้ ความสำเร็จโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต เพราะฉะนั้น เป็นไปไม่ได้เลยที่คนผ่านมาเห็นคลิปนี้จะไม่ได้รางวัลใหญ่ๆ ยังไงคุณก็ต้องได้ครั้งหนึ่งในชีวิต คุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่แบบสามารถปลดหนี้หรือโอกาสจะแบบพลิกให้คุณกลายเป็นคนร่ำรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยก็ได้ คุณจะมีโชคลาภที่ก้อนใหญ่มากๆพี่หมอบอกเลยว่าถึงขั้นหลักล้าน ถึงขั้น ถูกและร่ำรวยอ่ะไม่ได้ถูกเล็กๆไม่ได้ถูกน้อยๆแต่มันจะถึงคิวคุณช่วงไหนแต่คุณจะมีโอกาสอย่างแน่นอนบอกเลยไพ่ดีไพ่วางมากๆเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วนะขอให้คุณโชคดีโชคดีแล้วก็มีการเงินเข้ามาก้อนใหญ่ก้อนโตใครอยากปลดหนี้ขอให้ได้ปลดหนี้ใครยื่นเรื่องเอกสารเรื่องการเงินที่มันเยอะๆหลักล้านขอให้สำเร็จให้มีโอกาสและมีเรื่องราวดีๆเข้ามาสำหรับคุณเรื่องการเงินนะคะเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ